กองบ่มื้อนี้มาลุ้นกันเต็มกองบ่
ดู อืม
โอ้ยแม่สิหล่นกอ้งก่อนอ้ายหล่นอีห้ลี
โอ โอ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่าฮักและเกือบเติงหาทุกท่านทุกคนครับ วันนี้หาแย่ไข่มดแดงเหมือนเดิมครับผมครับ
จ้าตัวนี้ก็ยังว่าแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
มีเวลาช่วงใดออกมาช่วงนั้น
ครับผมครับ
จ้าเธอจะได้มาแย่กันเนาะ
ครับ
มันมาทุกมือบ่ได้เนาะจ้าเนาะ
ครับวันนี้มารุ่นกันแถวข้างตางเนาะครับผม
จ้า
นี่จะมานเขาครับรุ่นด้วยกันครับวันนี้
จ้า
มาเจ็บด้วยกันเนาะ
ไป
<laughs> ปวดเจ็บเอาครับวันนี้
ต้น
ครับผม ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับเนาะ นี่ครับโอ้หางแหลกเนาะนี่ครับ
ของพ่อเลย
พอมีใครนะสักแน่เนาะ ค่อยๆเนอะ คุณครับ
ลงมาลงมา
แม่นักขนาด ลมมาครับเนาะค่อยๆโอ้ ตกใส่กระสอบพอดีครับ ยังติดใบไม้นะ อันตกอยู่ตกอยู่ตกอยู่ ตกอยู่ครับตกอยู่ครับ มีหลุมมันหันหังครับเนาะ ค่อยๆนะสแน็คค่อยๆ
ใช้ดีขนาด
อืม ครับ กลัวจะแย่ได้หาได้ครับเนาะโอ้เป็นทุกข์เป็นยากครับลำบาก เหียนคอรอคอย
มาเตือนนะแย่ละตกออกเนาะ
ครับผม
ผู้ออกจากกระสอบแบบมาตกเลยนะทางเนี้ยเอาง่ายอย่าง
เดี๋ยวเรามาลุ้นมาพอกันตอนเอาลงมาครับเนาะ จะได้ไข่นักก็ครับเนาะสองห้างครับ ครับ โอ้ก่อยนะสนะก่อยนะ มีอยู่นะ ครับ อีกห้างที่สองทั้งดุมเนาะ ห้างตะกี้เรียบร้อยแล้วครับ ห้างจะมีก็นอ
เรื่องดีๆก่อนนะ
โอ้มีอยู่นะมีอยู่มีอยู่ ก่อยนะก่อยนะ ครับ ครับ มีใครอยู่ครับ เมื่อยแขน บอกเนื้อสนะ ใครจะไปเปลี่ยน ครับ ไปเปลี่ยนเนาะ มันปวดแขนแล้วเนาะ
จ้า เงยข้อหลายกับปวดข้อนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเรารอลุ้นรอชมตอนเทนั่นกันนะจ๊ะ
สองห้างเนาะเดี๋ยวไปนอกครับ
ค่ะ เราใช้อารมณ์มาแล้วจ้ะ เป็นยังไง โอ้เห็นขาวๆอยู่ <laughs> เราใส่กับถุงมือกับบ่ใส่
อ๋อนี่ครับนักนักเนาะ
โอ้โหไข่ไข่ไข่ทั้งนั้นเลย โอ้ช่วงนี้ไข่ดีไม่ ใหม่มันบัง
อืม
โอ้นี่จ้ะ ปาด
ตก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 
เทโบแม่นยำ เดี๋ยวปล่อยแม่เพิ่นออกนี่จ้ะปล่อยแม่ออก ข้าวเดียวนั่นแหละจ้ะอย่าเอาเพิ่นตากแดดเนาะตอนนี้ช่วงเช้าอยู่ ปล่อยออกข้าวเดียวมันก็ไต่ขึ้นขึ้นต้นไม้จ้ะนี่เห็นบ่มันสิบ่ตายแต่เฮาบ่ไปกองใส่แดดนะจ้ะ อยู่ในใบไม้ ต้นหนึ่งสาวแนทสีเดือนหนึ่งได้สี่หารอบพุ่นเด้อจ้ะ
ครับ มาตายครับเนาะ
เดี๋ยวก็มาเฮ็ดห้างขึ้นนะจ้ะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ใครที่ติดตามเพจเฮาตะกี้เนาะเก็บเห็ดตอนนี้ก็แย่งสิละจ้ะทุกปี
ครับ
มันบ่เข้าตามันบ่หยังหรอกจ้ะนี่นะแล้วมันก็ไต่ขึ้นต้นไม้ขึ้น
เกิดทุกปีครับเนาะแปลงหางทุกปีครับ
จาน
หางที่เก่าที่เดิม
ต้นเก่าต้นเดิม
ครับ
มดมดสมดแดงนี่สิอยู่เป็นต้นเนาะต้นใดเพิ่นมักเพิ่นก็สิอยู่ต้นนั่นแหละจ้ะ
ครับผม
โอ้พอเป็นเป่งเลยนะ
เริ่มเป็นเป้งก็มีแล้วเนาะ อากาศมันร้อน
เอาถุงมาเก็บมาสิ
ไข่เร็วครับ ชุดแรกของเฮาครับ
นี่จ้ะ
อืม มามาน่ะ
ปาด เป็นนางไว้แท้เนาะ
ครับ
ทั้งนางทั้งไข่เหรอจ้ะนี่ ทั้งปีก มันมันมัน ชุดแรกก็ได้พ่อ พ่อแกงแล้วเนาะ
ครับ
มันจะเราใส่ขึ้นไปแย่ทั้งเถิงเนาะ หมดแต่ต้อนเช้าเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ ไข่อยู่ได้บ่ใช่วะเนาะ นานี่ไข่ทุกห้างเลยจ้ะแย่ม้วนม้วนเนาะ มีเวลาหาทุกมือก็ดีแล้วจ้ะนี่มันกำลังไข่กำลัง สิเป็นเผลอละ ปุ่นห้างหนึ่งอยู่ปุ่นเด้อบ่ใช่ปุ่นห้างต่ำอยู่ ปุ่นจ้ะ ขึ้นไปเจ้าแน่บ่ขึ้นไปนำ ขึ้นยากตัวเนี่ย นั่นทาง อ้อมขึ้นไปเอา เดี๋ยวไปหาแม่สาวบ่ใช่ไปส่งให้ทางผลกันนะจ้ะ กำลังขึ้นต่อพุ่นจ้ะ แม่สาวขึ้น อู้ใบตองตึงกำลังปงค่ะจ้ะเนี่ย ใบอ่อนๆงามๆเลย เป็นตามีบ่น้อ ห้างคือสีแห้งๆ โอ้โห ไม่มีแล้วเหรอ โผล่ละเจ้าอ่ะ ครับไม่สาวเบาใส่มาแล้วจ้ะห้างเดียวเนาะได้น้อยนึงจ้ะเนี่ย ใบใหม่บ้างไว้ เดี๋ยวไปต่อจ้ะ
อ้าวเจอนี่แหมหางครับ หางจะไงจะไข่ จะไข่บักไข่เนาะ แปลงไห้บ่
แป้งไหมบ่
แปลงไม้กันเหรอ
หมูก็บ่เห็น
นั่น ไข่สารบ่
มีบ่
นี่เป็นไข่สาร จะแปลงใหม่อยู่เนาะ
โอ้ห้างเหมือนไงเนี่ย จะมาต่อห้างนี่เนาะ ห้างนี่แหละสิเท่แต่บัดนี้ ในต่อใหม่อ๋อเดี๋ยวไปซอยเบาใช่ก่อนเด้อจ้ะกัน ใส่ละเบาใส่แง่อยู่ปูนจ้ะ โอ้ยไข่ เกือบไม่ถึง ไม้สั้นไปเนาะ ไข่คักขนาดจะดกขนาดพุ่นปุปะปุปะลง จะอยู่ใส่ละกระสอบ จ้ะ เดี๋ยวเด้อไปซอยเบาไส้กันจ้ะ เนี่ยห้างหน่อยอีกห้าง <laughs> ไข่อยู่ห้างหน่อยก็ได้ ห้างตั้งกับปั่นเอาเปาะอันนี้จ้ะมันนักนักมันมัน มันย้อนย้อนเท่ากับหัวมันไข่เนาะพอใส่มันเมืองออกกันจ้ะ เดี๋ยว หมดแล้วเนาะ เตรียมโยไม้สาวมาให้สาวเนี้ยทับจ้ะเนี่ยเบาใส่อยู่ทางหลุม
ลงมาแล้วครับ
มันเข้าไปในกระ
มาสองสามครั้งเนาะ
อุ้ยนักอ่อนตุน
โอ
โอ้
้
โอ
นี่ทั้ง้ไข่ทั้งแงบ
วนจ้ะ แยกขึ้น
โอ้กระเด็นกระเด็น ปล่อยแม่ออกก่อนครับ
ป้าดเด็กจะเต็มถาด แต่ละห้างเนาะ
แม่ออกใกล้จะหมดแล้วครับ
จะไต่ออกไปของเพิ่นเนี่ยขึ้นต้นใหม่ไปขึ้น สังเกตมึงเด้อจ้ะตอนนี้บ่ใส่กับสีตามข้างทางกันนี่แหละเนาะ
ครับ
เกือบทุกมื้อน่ะยังมีให้สีตลอดจ้ะนี่เว้นอาทิตย์นึงได้มันก็เฮ็ดห้างใหม่ล่ะ
ทุกมือทุกปีครับ
<laughs> ต้นเก่าๆเว้นอาทิตย์นึงก็กลับมาแย่ขึ้นเนาะจ้ะมันก็เฮ็ดห้างใหม่มันก็ไข่คือเก่า
ครับ ตามลายทางข้างทางไปครับเนาะ
อืม จ้ะ
ครับ
แย่จะมองเดียวๆกันทุกมื้อเนี่ย ลายทาง
หมดครบหมดครบสาเน็ตเนี่ย ครับ
ชุดสองของเรา
มีแงบมันครับเนาะ
ใช้ปากหลายเนาะจ้ะ อ้าว มาพอต้นนี้คือได้หลายบ่จ้ะบัดนี้ต้องไปสาวขึ้น ซอยกันได้ล่ะ เป็นตาหมีบ่ โอ้โอ้ยค่อยๆมันของงาใหม่
ตอนนี้ของห้างครับ อยู่บนครับ มีใครอยู่ครับเนี่ย หางสูงขนาดเนาะ หันหันลงอยู่นะ
นั่นห้างใหม่ห้างเก่า
ลงอยู่เนอะลงอยู่เนอะ เจอนี่อีกหางครับ สูงเหมือนเดิมครับ
ห้างแต่ละห้างถ่ายห้างครั้งเนาะ
ครับ โอ้ยนะ แต่สูงกว่าครับ กว่าจะได้ไข่มดส้มเนาะจะง่ายๆครับ เดี๋ยวมามารอรุ่นรอชมกันตอนเอามาเทเนาะ โอ้ก้อยก้อยก้อยสนิทลงละลงละเอาละ หักอยู่หนึ่งครั้งนี้ครับ ลงโละหนึ่งครับ ลงมาแล้วครับ
สามห้างไงเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ อุ้ยไงกับพ่อหมอ
ค่อยๆนะค่อยๆโอ้โห
โอ้
นี่
นักคักนักแน่รู้
อืม ครับ
โอ้
โอ้ อ๋อ
มัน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 
หมดเตอหมดเตอเลยนะไม่อยู่ ข้างหน่อย <laughs> ข้างหน่อย นี่ครับ
โอ้ยหมดครบ
ห่อนก็ห่อนแต่ มันครบก็เจ็บ หดเอาหน่อยสายนัด แบ่งเป็นสองถาดเนาะ พัดจะได้ง่ายครับ
พัดยากเนาะ
ครับ ใช้กันหลายกับพัดยาก มันหนักครับ
นี่ทับกันเตะ
ครับ
ตอนนี้กระทัดสีเหลียวแล้วจะเนี่ย
ครับ
แล้วไปฐานหนึ่งเลย
เรียบไปถาดแบ่งครับ
น้ำมึงด้วยจ้ะเนี่ย แม่พกระไตหยาบหยาบเพิ่นมาใต้เด้ถ้าเฮาบ่เอาตากแดดเนาะ
ครับ ครับ
มึงคนก็เข้าใจผิด เนี่ยเพิ่นกระไตเด้มันจะไตขึ้นขึ้นไปมันบ่เห็นมีกล้องใต้เด้จ้ะนั่นตอนนี้พัดอยู่นี่เป็นชั่วโมงไอ้
ครับ
แง่กันอยู่นี่เนาะ
ครับ
เทออกพัดเนี่ยกว่าสิพัดเดียวเด้อจ้ะนี่ใส่เวลาด้นอย่างนี้เนาะ
เหมือนครับ
ก็เขาจะเก็บแม่ขึ้นออกเดี๋ยว แม่กับไตอยู่จ้ะน่ะบ่มีใต้กล้องคือเขาถ่ายลงในคลิปหรอกเนาะ
ครับ ขึ้นต้นกอนี่ครับแต่งหางต่อไปเนาะ
ถ้าเฮาบ่เอาตากแดดบ่มีใต้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ อ่า
อ่ะ
ครับ
อันนี้สู้หางสูงขนาดเนาะ
โอ้ ครับเอาหยากหน่อยครับวันนี้เอาหยาก เอาหยากทุกวันนะเนาะ <laughs> ทั้งตำๆของท่าน
<laughs> ห้างห้างตำๆคือบ่ใครเห็น
ครับ
อืมเพิ่นกระปุกแล้วเนาะ
ครับ ปะนี่เห็นสองหางครับ ขึ้นบน บนเป็นหางเนาะ มันสูงกับ ทุกครั้งสูงทุกครั้งครับ มาส้มจังบนดอยนี่ครับ
ยกบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ หางนี้ใกล้จะหมดละเดี๋ยวต่อทางบนครับ ต่อใส่ไปเปลี่ยนสายเน็ต แย่พิกันเนอร์ครับ
ตัวนี้มีสองห้างเนาะ เราไปไปคนละห้าง <laughs> แบ่งกันแย่คนละห้าง เขาดีๆ เดี๋ยวนี้ปลาผักหวานบ่มีเด้อจ้ะ หลายแต่ห้างมดแดงเนาะ ผักหวานบ่มีจ้ะ สีขึ้นข้างทางกันไปเรื่อยๆจ้ะจนหอดบ้าน กลับเขาบ้านคืนเนาะ บ่าวใส่หาทางเอาเขาบ้านใดอยู่
เอาลงมาแล้วครับ
เล็กๆผสมหน่อยนะจ๊ะโอ้โหโห
โอ้โห เปิดนี
โอ้
่ ไปข้างบนหน่อย นี่ค่ะมีอยู่หนึ่งลง อืมโอ้
ก็ได้อยู่
อ่าครับโอ้ เป็นที่หนักนะครับ
อืมสามห้างแล้วจ้ะเนาะ
ครับ
โอ้ดูเทื่อละซ้ำนี่ก็ไข่แน่ อืม
อืม
เต็มเต็มเต็ม
อืมเกือบเต็มละโอ้ อยู่หลุมครับ เหนือบนบน ครับ หางแดง หางจัดใหญ่นะสัญญาเนาะ ครับ โอ้มีใครอยู่เนาะสัญญาหันใครอยู่ หันอยู่หันอยู่ ครับ เดี๋ยวไปช่วยสัญญาก่อนเนอะครับ
แป้งนี่ไง
เทเลย
บ่ต้องแป้งนี่ ขาไข่
ทางเดียวครับเนาะ
ข้างเดียวโดดๆเลยตัวนี้ ไป
โอ้ไข่ไข่โอ้หนักอยู่เนอะ โอ้หนักอะไร อืม แป้งมาก่อน ผมนี้เนี่ยเฮ้อเนาะ
อืมดีตัวยังบ่หือเนาะ
มีทางเดียวเนาะครับ
นี่จ้ะมึง
อืม
ไปถ้วยหนึงได้แหละนั่นเนาะ
ครับ
ถ้วยหน่อยจ้ะ
เนาะขนาดนี้นะ
งามขนาดเลยให้
ครับ
น่ะ <coughs> พอละจ้ะบัดนี้บ่ไหวไปต่อแล้วเนาะ
อากาศร้อนเกินครับวันนี้เนาะ
อากาศร้อนค่ะจ้ะ สู้บ่ไหว บ่ายมาแดดร้อนขนาด
ครับ อืมเต็มถาดเลยครับวันนี้
โอ้ย
อืม
หมานคักเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
งามบ่
อืม
เออ เต็มทั้งนางทั้งไข่
ครับ ครับ ขาวงามวันนี้เนาะครับ
จ้ะ
ครับผม ไป ครับสำหรับวันนี้เราขอลาปีลาน้องพี่บานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวเหนือพาลุยครับเอาสายสาวเนี่ยทางเพจทาง YouTube เนอะนะครับ วันนี้ขอลาปีลาน้องพี่บ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เต็มถาดอ้าว
ครับ งามครับ บรรยากาศ อ๋ออบอ้าวครับวันนี้